สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการทำนายนะคะในทุกๆเรื่องค่ะของคนเกิดทั้ง7วันในรายสัปดาห์นะคะซึ่งจะให้ผลในช่วงวันที่4ถึง10 เมษายนนะคะก็ให้ผลในช่วง7วันนะคะทั้งสัปดาห์เลยนะคะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายในเรื่องของงานเงินโชคลาภสุขภาพความรักด้วยและในเรื่องของความรักอาจจะมีไพ่เกิดขึ้นสลับด้วยนะคะแล้วก็มีเลขนำโชคให้ด้วยนะคะซึ่งการทำนายเป็นการทำนายรวมนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเหมือนเดิมเลยว่าให้ดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆไปแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณคิดว่าเอาไปปรับใช้นะคะแล้วจะเกิดประโยชน์กับคุณอันไหนที่คิดว่าไม่ตรงไม่ใช่รับไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่ต้องรับไปนะคะเอาไว้ที่เดิมนะเอาไปแต่สิ่งดีๆค่ะแล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะใครที่สนใจจะดูดวงกับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ฝากกดติดตามหรือจะขอแอดเป็นเพื่อนใน Facebook ก็ได้ค่ะส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะคะแล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยค่ะอีกนิดนึงจะถึง 300,000 ซับแล้วนะคะฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยนะคะโอเคเริ่มกันเลยนะเริ่มจากชาววันอาทิตย์ก่อนนะคะส้มตัดในช่วงเวลา6โมงเช้านะคะเป็นวันใหม่นะ 6.01 6.01 นะคะหรือว่า ในบางคนอะจะเกิดเป็นในวันต่างๆซึ่งคุณก็ต้องรู้ว่าในช่วงที่คุณเกิดอะพระอาทิตย์ขึ้นหรือยังถ้าพระอาทิตย์ขึ้นช่วงไหนก็คือคุณก็เกิดเป็นวันใหม่แล้วอะประมาณนั้นเลยนะคะเพราะว่าในบางที่ในบางถิ่น น่ะนะคะดวงอาทิตย์จะขึ้นไม่เท่ากันนะคะ <laughs> ประมาณนี้โอเคนะมาดูกันที่ชาววันอาทิตย์ค่ะชาววันอาทิตย์ เดี๋ยวดูในเรื่องของการงานการเรียนก่อนนะคะชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้การงานการเรียนระวังการทะเลาะกันนะทะเลาะกับเพื่อนฝูงไม่เข้าใจกันการทำงานเป็นทีมอาจจะมีปัญหาหุ้นส่วนมีปัญหาหรือว่าการทะเลาะเบาะแว้งโดยการใช้อารมณ์น่ะกับคนที่ทำงานด้วยกันนะคะเพราะว่าชาววันอาทิตย์รู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบ จะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยมากๆโดนเอาเปรียบก็ต้องระวังอารมณ์ตรงนี้คือแบบบางทีเวลามันเหนื่อยมากก็แบบ ระเบิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังนิดนึงเนาะมันอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวนิดนึงนะคะ สงบสติอารมณ์ได้เป็นดีนะคะชาววันอาทิตย์นะ มากันที่การเงินชาววันอาทิตย์นะคะการเงินได้ไพ่ The Hermit นะคะต้องบอกว่าเงินนี่จ่ายง่ายใช้คล่อง <laughs> นะคะแล้วก็ภาระคนรอบตัวค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินแต่ว่ายังถือว่าคล่องตัวดีอยู่แล้วก็คุณมองเห็นลู่ทางที่จะได้เงินหรือว่าการวางแผนทางด้านการเงินยังดีอยู่มากๆนะคะโอเคมากันถึงเรื่องความรักนะคะความรักนะคะของชาววันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้าหัวกลับ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนมีคู่อะค่ะนะคะ ก็อาจจะเป็นอารมณ์ที่คุณกำลังค่อนข้างไม่รู้สึกไม่ค่อยมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกกังวลใจ หรืออาจจะไปทั้งที่มีแฟนแล้วอาจจะไปแอบรักคนมีเจ้าของหรือเปล่านะคะ หรือรู้สึกว่าตัวเองรักแฟนตัวเองแต่เหมือนแฟนตัวเองไม่รักเราอะไรประมาณนี้นะคะ คืออาจจะเป็นความรู้สึกน้อยใจหรือรู้สึกไม่มั่นคงทางด้านจิตใจอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดเนี่ยระวังไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ อันนี้นะ ไปชอบหรือว่าไปมีความหวังกับคนที่เขาไม่มีความหวังดีๆให้กับเราอะค่ะนะ โอเค สุขภาพค่ะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ 3ถ้วย <laughs> 3ถ้วยหัวกลับนะคะ ระวังกรดไหลย้อนนะคะ กรดไหลย้อนแบบว่าแรงเหมือนกันนะอยู่ในระดับที่อยู่ในระดับแบบถ้าเต็ม10ก็ระดับ3แล้วอะ นะคะ มันมีโอกาสที่จะขึ้นมาแสบขึ้นมาที่ลำคอได้เลยนะคะ ในวีคนี้ในการกินอะไรต่างๆ อาจจะต้อง <laughs> อย่าทานดึกเกินไปเนาะนะคะ ให้มีเวลาย่อยบ้างนะคะ มากันถึงผู้อุปถัมภ์นะคะ ผู้อุปถัมภ์โชคลาภชาววันอาทิตย์นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นในลักษณะของอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะนะ หรือนะคะอาจจะเป็น จริงๆแล้วหลายๆคนบางคนอาจจะได้วัตถุมงคลอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ได้วัตถุมงคลอะไรดีๆมาก็ได้ แต่ต้องบอกว่าโชคลาภมีนะ ด้วยไพ่1เหรียญเนี่ยนะคะ โชคลาภมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็พอชุ่มชื่นฉ่ำใจอะนะคะ ในช่วงวีคนี้เลยนะคะ มีโชคลาภ มีการเพิ่มเงินแบบไม่คาดคิดอะไรประมาณนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชคในวีคนี้คือเลข6 เลข8 68 นะคะ 68 นะ 68 นะจ๊ะ อ่ะ โอเค ชาววันจันทร์ค่ะ ในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ Judgment ระวังคำพูดนะคะ อันนี้คือแบบ บางทีเราไปทำอะไรผิดอ่ะเนาะแล้วหรือว่าอาจจะมีคนนินทาเรานะคะ ในเรื่องที่เราก็อาจจะพลาดไปจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ ในเรื่องของอารมณ์เราด้วยที่จะไปปะทะกับคนอื่น หรือว่าถ้าเกิดสิ่งที่เขาพูดเป็นสิ่งที่เราควรปรับปรุงจริงๆ ก็ควรเอามาปรับปรุงอะค่ะ ต้องระวังปากเสียงในการทำงาน หรือว่าบางทีเราอาจจะเผลอพูดอะไรไปนะคะ ที่ทำให้คนที่รับฟังเราเขารู้สึกไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นในการกลั่นกรองคำพูดเนี่ยต้องค่อนข้างมาเยอะแหละในช่วงวีคนี้การเงินชาววันจันทร์นะคะ The World นะ การเงินชาววันจันทร์ The World เนี่ยคือค่อนข้างโอเคดีนะคะ ในช่วงวีคนี้ถือว่าดีนะ แล้วก็อาจจะได้โชคลาภจากเด็กนะคะ หรือมีคนที่อายุอ่อนกว่าช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ถือว่ายังคล่องตัวดีอยู่นะคะ แล้วก็ดีมากๆนะคะ คล่องตัวดีมากๆค่ะ แต่ถ้าจะเสียเงินก็เสียเงินกับเด็กๆนะนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าเช่นเดียวกันนะคะ แต่ยังคล่องตัวดีอยู่มาก ความรักชาววันจันทร์ค่ะ ความรักชาววันจันทร์นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นแบบ ก้าวไม้เท้ามันเป็นอารมณ์แบบท้อๆแต่ว่าก็ยังสู้ยังไปด้วยกันอยู่นะคะ เป็นอารมณ์ที่เราพยายามทุ่มเทเพื่อคนรักก็ได้เช่นเดียวกันนะ ถึงแม้ว่าท้อ ในเรื่องความรักแต่ว่าจะไม่ถอยนะคะเป็นอารมณ์ที่ทำงานกันค่อนข้างเยอะมากกว่าต่างคนต่างทำงานทุ่มเทเพื่อกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่มันก็อาจจะมีในบางช่วงที่อาจจะมีการแบบบล็อกกันไปหรือทำงานหนักไม่ค่อยได้คุยส่วนคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าคนโสด หลายคนยังปิดใจอะค่ะนะยังรู้สึกว่าเรางานเยอะยังไม่อยากให้ใครเข้ามานะคะถ้ามีแฟนเราคงจะไม่ค่อยมีเวลาให้แต่จริงๆเราก็กำลังหาอยู่นะว่าใครที่เหมาะกับเราจริงๆนะคะซึ่งในช่วงเนี้ยก็ อาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าเราก็คือเหมือนกับว่ายังไม่เลิกหาเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่สเปคเลยซะทีเดียวนะคะ สุขภาพชาววันจันทร์ค่ะ สุขภาพชาววันจันทร์ได้ไพ่8ดาบหัวกลับไมเกรนค่ะนะคะอาการมึนหัวมึนงงเครียดกังวลแพนิคหรือโรคซึมเศร้าก็ได้ด้วยนะคะระวังในเรื่องของสภาพจิตใจให้มาก มาดูกันที่ ผู้อุปถัมภ์หรือว่าโชคลาภชาววันจันทร์นะคะเป็นคนผิวขาวร่างเล็กนะคะหน้าเด็กกว่าคุณหรือว่าอายุน้อยกว่าคุณค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะเพศใดก็ได้ค่ะเลขนำโชคของชาววันจันทร์ค่ะได้เลข10มีอะไรอีกมะ107 107นะคะ ชาว วันอังคารการงานการเรียนค่ะ The Chariot นะคะไม่รู้แหละว่าจะเป็นอะไรแต่ว่าต้องทำตัวให้แข็งแรงนะคะคือคุณตั้งใจแบบนั้นนะคะคุณวิ่งสู้ฟัดมากแล้วคุณไม่ท้อนะคะไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไรแต่ลุยมากๆแล้วก็ในช่วงวีคเนี้ยจะเดินทางเยอะเป็นพิเศษด้วยนะคะมีเรื่องที่จะต้องให้เดินติดต่อเดินทางอะไรประมาณนี้ค่ะชีพจรลงเท้าเยอะมากๆเลยส่วนงานที่ติดต่อกับชาวต่างชาติหรืองานที่เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศสามารถทำได้ดีงานที่เกี่ยวกับยวดยานพาหนะก็ทำได้ดีค่ะ การเงินชาววันอังคารนะ ได้ไพ่ King of Cups นะคะการเงินคุณได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะแต่มีเรื่องใช้เงินเยอะอาหารการกินน้ำหวานเนี่ยเสียเงินไปกับเรื่องนี้แล้วเรื่องความใจกว้างนะคะอยากเลี้ยงคนนู้นคนนั้นคนนี้นะคะก็จะทำให้เหลือเงินน้อยลงนะเพราะฉะนั้นก็เซฟไว้หน่อยนะคะ เงินไปแล้วนะคะความรักกันบ้างความรักชาววันอังคาร คนมีคู่ค่ะเข้าใจกันได้เป็นอย่างดีนะคะมีการให้โอกาสกันคุยกันดีมากๆนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันส่วนคนโสดมีคนเข้ามาชอบนะคะ นะแต่ต้องดูด้วยนะว่าเขาเข้ามาชอบหวังในเรื่องเงินหรือทำให้เราสงสารหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางทีมีคนมันมีไพ่เหรียญเกิดขึ้นนะบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งใจอ่อนนะค่อยๆดูไปเรื่อยๆดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าทางโน้นนะคะเขาเป็นคนที่มาช่วยเหลือเราก็อาจจะโอเคนะ นะคะอาจจะเป็นคนผิวขาวร่างอวบที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะคะ สุขภาพชาววันอังคารค่ะ สุขภาพชาววันอังคารกรดไหลย้อนอย่างรุนแรงเลยนะคะคือถ้าเกิดว่าเป็นระดับ10ก็คือระดับ9เลยอะเต็ม10ก็คือระดับ9เลยเพราะฉะนั้นระวังนะในเรื่องกรดไหลย้อนอย่าทานดึกนะคะแล้วก็ บางทีมันก็มีอาการเครียดๆเหมือนกันนะคะเล็กๆแต่ส้มว่าเรื่อง กระเพาะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนคือแรงมากจริงๆนะคะมาดูสำหรับ ผู้อุปถัมภ์นะคะผู้อุปถัมภ์โชคลาภชาววันอังคารนะคะ เขาอาจจะมาช่วยคุณไม่ได้มากนะคะคนนี้นะเป็นคนผิวสองสีถึงคล้ำนะคะซึ่งอาจจะเป็นคนที่ให้โชคลาภคุณได้แต่มาช่วยอุปถัมภ์คุณน่ะนะคะแบบเป็นรูปธรรมอาจจะไม่ได้คนผิวสองสีถึงคล้ำอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกรูปร่างตัวแน่นๆไปจนถึงอวบอ้วนนะคะขอดูเลขนำโชคชาววันอังคารหน่อยค่ะ4นะคะ44 44นะคะ โอเคมาดูกันที่ชาววันพุธอันนี้ส้มทำนายให้กับชาวทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะคะ งานเรียนเป็นยังไงบ้างคะดีค่ะ นะคะต้องบอกว่าปากเป็นเอกไง นะคะมีวาทศิลป์ดีค่ะพูดอะไรใครก็เชื่อถือนะคะคำพูดดีแล้วก็งานขายงานเซลล์ราบรื่นดีมากๆนะคะยิ่งพูดดีๆยิ่งได้เงินเยอะ นะคะแบบนี้เลยผู้ใหญ่ยิ่งชื่นชมนะคะการประสานงานอะไรต่างๆดีมากการเรียนที่ต้องใช้การพูดการเจรจาการเรียนที่ต้องใช้การ present งานนะคะทุกอย่างจะผ่านไปด้วยความราบรื่นค่ะในเรื่องของเงินนะคะชาววันพุธในเรื่องของเงิน The Moon ค่ะ The Moon หัวกลับนะคะระวังหนี้ที่เราไม่ได้บอกใคร นะคะมันอาจจะตามมาหลอกหลอนเราค่ะในช่วงวีคนี้นะคะหรืออาจจะเป็นหนี้ของคนรอบข้างก็ได้นะคะที่อยู่ดีๆเขาก็มาบอกเราว่าเขาเป็นหนี้ตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะก็อาจจะค่อนข้างต้องระวังนะคะ คือต้องทำใจอะประมาณนี้เลยอาจจะถ้าเกิดว่ามีคนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช้เงินเกินตัวอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็อาจจะต้องคอยระวังไว้ ในเรื่องของความรักนะคะชาววันพุธความรักต้องบอกว่าคนมีคู่ก่อนนะคนมีคู่เนี่ยค่อนข้างดีนะเหมือนเสริมกันในเรื่องการเงินแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นด้วยอาจจะมีเรื่องจุกจิกเกี่ยวกับบรรดาญาติๆเล็กน้อยนะคะไม่ได้เยอะนะไม่ได้ถึงกับทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็ส่วนใหญ่ช่วยเหลือกันได้เป็นอย่างดีส่วนคนโสดระวังไปเจอคนที่มาเปย์เราหรือดีกับเรามากๆรวยมากแต่แบบอาจจะมีแฟนอยู่แล้วนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ The Star นะคะสุขภาพชาววันพุธระวังหน้ามืดเจ็บเข่าต่างๆนะคะกระดูกนะหน้ามืดเป็นลมแดดประมาณนี้เลยนะคะบางทีอาจจะมีเจ็บหน้าอกด้วยนะในเรื่องของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตรวจบ้างก็ดีนะบางทีเหนื่อยหอบง่าย heat stroke ก็ต้องระวังนะคะ โอเค ผู้อุปถัมภ์นะคะโชคลาภผู้อุปถัมภ์ชาววันพุธนะคะ ได้ไพ่คิงถือเหรียญนะคะจะมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันหรือว่าคนที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะอวบๆผิวสองสีถึงคล้ำนะคะอวบๆนะผิวสองสีถึงคล้ำ เลขนำโชคนะคะชาววันพุธ17 17 นะคะ มาต่อกันที่ชาวพฤหัสนะคะ ชาววันพฤหัสบดีค่ะ การงานนะคะ การงานการเรียนนะคะ รู้สึกว่าเราต้องทำเองคนเดียว เรารู้สึกว่า ไม่มีใครช่วยเราเลยอะแบบนั้นเลยนะ เหมือนกับ เราหัวเดียวกระเทียมลีบยังไงไม่รู้ เหมือนคือแบบมีคนรอบข้าง มีเพื่อนรอบกาย มีคนรอบข้างหมดเลยแลดูดีทั้งนั้นเลย แต่จริงๆแล้วเขาช่วยอะไรเราไม่ได้นะคะ เหมือนอยู่โดดเดี่ยว มันต้องคิดอะไรเองคนเดียวค่อนข้างเหนื่อย เพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ บางทีเนี่ยนี่มันอาจจะเป็นบทพิสูจน์หลังจากที่เราได้เหนื่อยมาแล้วทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะหลังจากนั้นอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสำคัญ เล็งเห็นความสามารถของเราก็ได้นะ ในความเก่งกาจตรงนี้นะคุณนะ มาดูในเรื่องเงินชาววันพฤหัสนะคะ เรื่องเงินอาจจะคิดที่จะอยากลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะเนี่ย7เหรียญนะคะ คุณอาจจะกำลังลงทุนในอะไรและกำลังดูการงอกเงยของมัน หรือคิดที่จะลงทุนทำอะไรอยู่ หรือรอดูการเก็บเงินของตัวเองก็ได้ ค่อนข้างใช้เงินอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ การเงินก็ถือว่าคล่องตัวดีนะคะ ความรักชาววันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่7ไม้เท้าหัวกลับ ทำงานหนักเนาะ คนมีคู่เนี่ยอาจจะต่างคนต่างทำงานไม่ค่อยได้คุยกันเลย หรือว่าแฟนไม่ยอมบอกเรา มีอะไรอึดอัดใจไม่พูดนะคะ แล้วก็เอาแต่ทำงานหรือไม่พูดอะไรกับเรา หรืออาจจะมีการบล็อกกันในบางคู่ด้วยนะคะ มันเหมือนมีความหน่วงๆอยู่ที่ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ในส่วนของคนโสดเนี่ย เรารู้สึกว่างานเราเยอะมากจนเราแบบ กำแพงเราค่อนข้างหนาน่ะนะคะ เราก็อยากให้มีคนมาช่วยแหละ แต่เรารู้สึกว่าใครมันจะมาช่วยเราอะไรประมาณนี้เนาะนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เอางานไว้ก่อนดีกว่าประมาณนี้นะคะ สุขภาพนะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะ อาการมึนหัวนะคะ แล้วก็อาการที่แบบยกของหนักเนาะ แล้วเจ็บไหล่เจ็บหลังหรือว่าเจ็บขาเจ็บเข่านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ มันส่วนใหญ่เป็นระบบความสมดุลของร่างกายที่อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะ ระวังอาการมึนๆงงๆ เมารถเมาเรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้นนะคะ ผู้อุปถัมภ์โชคลาภชาววันพฤหัสค่ะ เลขที่บ้านนะคุณ ไพ่ขึ้นมาดีมากเลยนะคะ Wheel of Fortune นี่คือไพ่ที่แบบค่อนข้างใบใหญ่มากๆ แล้วก็ดีมากๆ เพราะฉะนั้นมาจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ บ้านเลขที่เก่าเลยอะ เป็นบ้านเลขที่ของพ่อแม่คุณอะไรประมาณนั้นนะคะ เก่าๆดั้งเดิมเลย หรือว่าเป็นครอบครัวคนรอบตัวพี่น้องคุณนี่แหละที่จะช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณได้นะคะ เลขนำโชคของชาววันพฤหัสนะคะ ได้3นะคะ 3 กับ 15 นะคะ 14 3 กับ 14 นะคะ 3 กับ 14 หรือ 3 กับ 8 ประมาณนี้เนาะ ชาววันศุกร์ค่ะ ในเรื่องของ ชาววันศุกร์ในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ ชาววันศุกร์การงานการเรียนได้ไพ่6ไม้เท้าหัวกลับ หนักเหมือนกันเนาะ งานเยอะ งานหนัก น้อยใจ น้อยใจไม่รู้น้อยใจใครทั่วไปหมดเลย น้อยใจเพื่อน น้อยใจอาจารย์ น้อยใจเจ้านายนะคะ น้อยใจบริวาร <laughs> นะคะ สุดแล้วแต่ว่าทำงานกับใครก็จะน้อยใจคนนั้นแหละเอาง่ายๆ เนื่องด้วยว่างานหนักก็พาน้อยใจคนไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คนอยู่ใกล้ๆอาจจะต้องดูแลจิตใจหน่อยเนาะนะคะหรือว่าเฉลี่ยงานเบาๆงานให้เขาบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ทางด้านการเงินเนาะการเงินชาววันศุกร์นะคะ4เหรียญหัวกลับนะคะการเงินชาววันศุกร์คุณอยากเก็บเงินมากคุณหวงเงินมากค่ะหวงเงินมากอาจจะอยากเก็บเงินไว้ใช้ทำอะไรของตัวเองเป็นก้อนๆแหละเพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บเงินแบบ ไม่อยากให้ใครใช้เลยประมาณนี้เลยนะคะถ้ามันจะไม่คล่องก็เพราะว่าไม่ยอมเอาเงินตัวเองมาใช้อ่ะประมาณนี้เลยนะคะ มาดูสำหรับความรักชาววันศุกร์ค่ะ The Hangman นะคะ สำหรับคนที่มีคู่เนาะมันมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องทำให้รู้สึกเครียดเพราะฉะนั้นดูแลใจกันนะเพราะว่าบางทีเกิดอาการน้อยใจแบบสุดๆเลยก็มีนะคะต้องระวังให้มากค่ะอาการซึมเศร้าอาการน้อยใจคู่ของตัวเองเนี่ยส้มว่ามันมาค่อนข้างแรง นะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเขาก็ตัดไม่ขาดอยู่เขาก็เหนื่อยก็อาจจะต้องแบบ คืออาจจะเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เป็นอะเนาะอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องดูแลใจให้ดีเลยสภาพจิตใจสำคัญมากนะคะ คือต้องบอกเขาว่าเราต้องการเขามากๆอะค่ะแบบนั้นนะถึงจะดีเนาะแล้วก็คนโสดเนี่ยอาจจะยัง move on ไม่ได้นะจากความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์เก่านะคะแล้วก็หลายๆคนที่เป็นโสดสนิทเนี่ยก็ต้องระวังคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังไม่จบกับความสัมพันธ์เดิมก็ได้นะคะอันนี้นะหลายๆคนอะรอคนมาดึงลงจากคานบอกเลยนะคะ รอมากๆต้องบอกแบบนั้นนะคะก็อย่าเพิ่งรีบเนาะ โอเคสุขภาพ นะคะสุขภาพชาววันศุกร์กระดูกนะคะกระดูกมันมีเล็กๆอ่ะมันมีเล็กๆกระดูกนะคะมันมีนิดๆมันมีไม่ได้เยอะนะคะบางคนอาจเจ็บข้อปวดอะไรเล็กๆเท่านั้นเองนะคะไม่ได้เยอะมากนะคะ โอเคในเรื่องของ ผู้อุปถัมภ์โชคลาภนะคะชาววันศุกร์ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะหรือว่าส่วนใหญ่คุณต้องค่อนข้างพึ่งพาตัวเองเป็นหลักต้องบอกแบบนั้นนะคะมาดูกันสำหรับเลขนำโชคนะคะเลขนำโชคชาววันศุกร์นะ ได้4กับ1นะคะ4และ1ชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์การงานการเรียนนะคะ The Sun คุณ เลิศมากดีมากนะคะอาจจะอยู่ไม่ติดที่สักหน่อยนะคะสำหรับในวีคนี้แต่มันดีมากมันสดใสแล้วบางคนนะมีในเรื่องของงานใหม่ๆด้วยนะคะธุรกิจใหม่ ประมาณนี้เริ่มงานใหม่ เรียนใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะมันสดใสไปหมดเลยนะคะใครๆก็โอเคกับคุณทำอะไรก็ประสบชัยชนะหมดเลยค่ะรู้สึกดีรู้สึกพึงพอใจประมาณนี้เลยนะคะดีมากๆเลยการเงินชาววันเสาร์นะการเงินชาววันเสาร์นะคะตึงหน่อยแต่จัดการได้นะคะ1ดาบตึงนิดนึงค่ะแต่ว่าคุณจัดการได้ดีไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆทางด้านการเงินเข้ามาคุณจัดการได้ดีมากๆนะคะ ความรักชาววันเสาร์นะ ก็ดีนะคะ คนมีคู่นะคะ ต้องบอกว่ารักกันมากๆ แล้วก็อาจจะมีการตกลงมั่นหมายหรือแต่งงานกันในบางคู่ด้วยนะคะ มีแต่การพัฒนาความสัมพันธ์และ มีความสุขมากๆ คนโสดเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแบบจริงๆอยู่กับพ่อแม่หรืออยู่กับบ้านพี่น้องก็มีความสุขดีแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมีใครเข้ามาในช่วงนี้ต้องระวังที่จะมีคนที่ไม่โสดจริงเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ The High Priestess จริงๆแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นอะไรมาก แต่ถ้าจะมีก็ในเรื่องของฮอร์โมนเป็นหลัก นะคะ ความเครียดนิดหน่อยฮอร์โมน หรือว่าในเรื่องของมดลูกอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับชาววันเสาร์ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องของแบบ อารมณ์อะค่ะ อาจจะมีโรคอารมณ์ที่เกี่ยวกับฮอร์โมน โรคอารมณ์สองขั้วอะไรประมาณนั้นบ้างนะคะ แต่ส้มรู้สึกว่าคุณ มีสถานพยาบาลหรือมีแพทย์ที่ดูแลคุณที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาการจะดีขึ้นตามลำดับอยู่แล้วค่ะ โอเค ผู้อุปถัมภ์โชคลาภนะคะ มาจากเพื่อนต่างเพศ แฟน หุ้นส่วนต่างเพศ ต้องเป็นคนต่างเพศที่มีลักษณะคล้ายๆคุณอะเหมือนแฝดคุณประมาณนั้นอะจะให้โชคคุณหรือว่าช่วยเหลือคุณอุปถัมภ์คุณได้ เลขนำโชคชาววันเสาร์นะคะ ได้เลข 9 กับเลข 3 ค่ะ เลข 9 กับเลข 3 นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ทำ time stamp นะคะ ช่วงของการคั่นเวลาไว้ให้ส้มด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงทุกคน ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ